อ้าวสวัสดีครับช่องวันสมชายคุณศรีนะ ไปรอบเลยหนู นี่นี่นี่ ไปทางนู้นกันกุญแจ
ครับ
อันนี้ อันนี้ อันนี้กันนะครับ อันนี้กัน
สวัสดีครับ
อันนี้กุญแจครับ ไป
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
ไปรอบเลย ไปรอบเลย เดี๋ยวตาจะยกหน้า
อ้าว
มือนิ่งๆมือนิ่งๆ
ถ้าถึงสิบนาทีก็ปิดปิดคลิปให้ให้ตาเลยนะ
ครับ มือนิ่งๆอย่าขยับมือนิ่งๆ
เอ
ถ่ายคนจับงูถ่ายคนจับงู
<laughs>
นี่ครับคนจับงูเมื่อเช้าครับ
อ่านี่คืออัน คนจับงูนะครับ สวัสดีกล้องนะครับ
จับงูครับงูเลื้อยเข้าตะข่ายครับกลัวกัดคน
เออ
พากันไล่ไล่เบ่งดักให้
<laughs>
สุดยอดตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่นะครับ ตัวกระปิดลิด หัวสีเหลืองครับ
มือนิ่งๆอย่าอยู่นิ่งๆมือมือต้องนิ่งๆกล้องต้องตรง เวลาถ่ายให้มัน
อ่ะพี่ชาย
กันมาคนภาค
เมื่อปืนแล้วปืนผมไม่เอาน้ำกับมึง
อ่าตามไปเอาน้ำ
วันนี้ผมก็จะไปซื้อน้ำนะครับท่านผู้ชม ซื้อน้ำกับผมไหมครับ
ไป
ตามมาทำไมเนี่ย
ไป
คนจุไป
ไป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 รีวิวโรงทาน
ตามมาทำไม
ไปรีวิวโรงทาน เอาน้ำโค้กขวดเอาน้ำโค้กแก้วหนึ่งครับ ครับแก้วหนึ่ง
ตอนนี้คือวิววัดปู่สมภารนะครับ
เราจะไปอ้อม เราจะอ้อมเมม
อ้อมเจนอ้อมเมมของ โนหรอ ลอยรับประกัน
ไป ถ่ายอ้อมเมมครับ กันคนภาคนะ ไปครับ
วันนี้เราจะมาเดินรอบเมมนะครับ เมมของปู่สมภารนะครับ
ปู่สมภาร
วันพรุ่งนี้
ปู่สมภารปัญญาวโรนะ
พรุ่งนี้เขาจะอะไรนะ
ประชุมเพลิงอะ ดูวิวบรรยากาศนะ
อันนั้นคือพระที่กำลังขนของมานะ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมข้างบนไหม
ไปไหม ไปพาขึ้นไป
ถ้าทุกคนอยากขึ้นไปข้างบนก็กด subscribe โปรดติดตามช่องอะไรนะ
พ่อสมชายคุณศรี
ด้วยนะครับ
ดอกไม้
นี่คือดอกไม้นะครับ
ไอเซย รู้แล้วเป็นไร ไปเอาครูบาตังมา ถือแป๊บนึง ถือแป๊บนึง ถือ
อันนี้คือโรงทานน้ำนะครับ แล้วก็มีพระกำลัง <laughs> อยู่นะครับ
ไปทางไปทางไปทางชมดอกไม้
ฮะ
พาชมดอกไม้
คนเขากำลังถ่ายรูปไว้นะครับ ตอนนี้ นั่นคือศาลาที่เขาจะอะไรนะ
สวด
สวดอภิธรรม อันนี้คือที่นั่งของพระนะ <laughs> เอ้ย พระปู่สมภาร
ไปดึงไปเงาเลย เอาให้แปะหน้าไม้ตัวตัวนั้นก็ละให้แปะพอดีแล้วเบิ่งเด้อ ดึงลง ให้แปะหน้าไม้ ขวามันจะ พอดีว่าลูกละ เอานี่มานี่ เอานี่เข้าไปแล้วมาดึงไปนี่ วันมานี้มันดึงทางไม่ เออดึงเข้าไป วัดดึงไปดึงเข้าไปเลย เปิดเลย เปิดเป็นส่วน ว่าตัวใต้เห็นว่าตัวใต้ตัวใต้ เออดึงไป บ่เอาตัวนี้ดึงทั้งใต้ตัวใต้ไหมล่ะ ดึงตัวใต้มันเสมอกันดึงไปจับวัดไปสุดเห็นไหมลูกหลานเห็นว่าสุดเลยสุดสาม เออว่าง ว่างลง เออเอา
เอาเอาดอกบัวไปนี่ได้ค่ะ คนพาไปนี่ บ่เห็นทางไป
ไปเลย ไปดีหน่อย <laughs> ผมกำลังจะไปหาแม่แล้วครับ
คลิปกี่นาทีแล้ว
เจ็ดนาทีปิดเลย
ได้กี่คลิปแล้วเมื่อกล้อง ได้กี่คลิปแล้วครับ
อ่าแม่อ่ายิ้มหน่อย
ยังไม่ปิดคลิปเลยนะ
<laughs> เพิ่งได้เจ็ด
โอ้ยจะมาถ่ายแต่แม่ไม่ได้